<laughs> อัดแล้วเด้อ
อืม
เจริญธรรมครับผม
ครับผมทำครับ
ครับมื้อนี้ พาท่านผู้ชมนะครับมาเยี่ยม โครงการใหญ่โตนะครับของผู้หมวดตึงนะครับ
<laughs> ครับ
<laughs> แนะนำตัวยังไงนะครับ
ครับผมร้อยตำรวจโทพันพลังประชาโชตินะครับหมวดตึง นะครับเนาะ ก็ทำงานอยู่สถานีตำรวจภูธรเอราวัณครับ
ครับผม มื้อนี้พามาเยี่ยม พื้นที่ของผู้หมวดนะครับเนาะ
ครับ
จักไรครับพื้นที่บางนี้
พื้นที่ทั้งหมดก็ประมาณ34ไร่ครับ
โอ้
แต่ส่วนที่ขุด
ครับ
ไปเฮ็ดโคกหนองนานี่ก็ประมาณจัก10ไร่
ครับครับคิดจังใดจังค่อยเป็นตำรวจอยากมาเฮ็ดโคกหนองนาครับ
นะครับ อ๋อ
<laughs>
<laughs> มันเป็น สิว่าเป็นบุญเก่ากับบ่จักนะครับเนาะเพราะว่า
ครับ
มันมี ศาสตร์พวกเนี้ยอยู่ในตัวเจ้าของนะครับตั้งแต่
ครับ
ปี 4445มีการอบรม
เออ
โครงการพักหนี้เกษตรกรเฮาก็ไปเก็บเอาความรู้ตัวนั้น ก็
ครับ
เฮาก็บ่ได้เฮ็ดอิหยังดอกเฮาบ่รู้ซ้ำว่าสิ่งที่เฮาเก็บสะสมไว้ในตัวนั้นนั่นมันคือ
อืม อืม
ศาสตร์ของพระราชา
ครับ
นะครับพอดีมีท่านผู้การนะครับท่านผู้การโป้ง
อืมอืม ครับ
นะครับท่านพลตำรวจตรีวรวัฒน์มะลิ
เออ
นะครับผู้การคนปัจจุบันเนี่ย
ครับ
เพิ่น
ของไทยเอราวัณ
ของ
เมือง
ตำรวจภูธรจังหวัดครับ
เอาตอนนี้หมวดอยู่ไสก็อยู่จังหวัดแม่นบ่
อ๋อบ่แม่นผมอยู่เอราวัณครับ
เอาอยู่เอราวัณ <laughs> ครับครับ
แต่ว่าท่านผู้การนี่ท่านดูแลทั้งทุกสถานี
อ๋อครับครับ
นะครับ ท่านก็มาจุดประกายท่านเห็นว่า
อืม
ศาสตร์ของพระราชานี่นะครับมันมีประโยชน์มันควรที่สิส่งเสริมให้ตำรวจได้มีกิจกรรมอันพวกนี้
ครับ
นะครับ
โดยเฉพาะหลังเกษียณมันด้วยนี่ที่วางแผนไว้นี่
ก็เลย ครับ ครับ หลังเกษียณหรือว่ายังบ่ทันได้เกษียณเที่ยนี่ก็สามารถที่สิเห็นผลได้เลยครับ
<laughs> โอเคโอเคเดี๋ยว
แล้วเพิ่นให้โรงพักทุกโรงพัก
ครับ เออ
เฮ็ด
เฮ็ดทุกโรงพัก
พอดีครับ มีทั้งหมด22แปลง
ครับ
ในจังหวัดเลยนี่นะครับ
อ๋อครับครับ
แล้วผมก็เป็นผู้หนึ่งที่เฮ็ดของโรงพักเอราวัณนะครับ
อ๋อครับ
เฮ็ดประมาณ5เดือนมันได้เห็นผลอาจารย์ครับ
อืมอืม
ได้กินได้โอ้โหสุดยอดเลยนะครับ
ครับ
แล้วก็คิดว่าเฮาก็มาเฮ็ดมีที่ว่างๆก็มาเฮ็ดเป็นของเจ้าของไว้
อืม อืมอืม
นะครับเพื่ออนาคตหลังเกษียณปลูกไม้ยืนต้นปลูกป่าไว้
<laughs> ครับครับ
นะครับ ก็น่าจะดีนะครับ
อ้าว มีเฮาถ่ายภาพมุมสูงไว้แล้วเนาะ
ครับ
เดี๋ยวบรรยายเฮาแทรกภาพประกอบไปนำเนาะ
ครับ
ตรงนี้เป็นอะไรครับเป็นรูปหัวใจเลยมองเนี่ย
อ๋อ ตรงนี้
<laughs>
สิเฮ็ด รูปเลข
ครับ
9แล้วก็รูปหัวใจความหมายก็คือ
ครับ อืม
รักร.9 ด้วยหัวใจ
ครับ อ
นะครับแต่ว่า
ืม
เลข9เนี่ยยังบ่ทันได้เฮ็ด <laughs> เพราะว่า มันเป็นพื้นที่ที่กว้างแล้วก็ต้องใช้เงินหลาย
<laughs> เออเออ ครับ
นะครับใช้เงินค่อนข้างจะหลายก็เลยเอาแล้วอีกอย่างหนึ่งก็กำลังเฮาก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับ
ครับ อืมอืม ก็คือเลยนั่นน่ะเก่าเนี่ยมันลงบนนี้ ปั๊บปั๊บปั๊บนี่เนาะ
ครับ ตั้งใจว่าโน้นเนินตรงนั้นนะครับสิเฮ็ดเป็นเลขเก้าออกแบบไว้แล้วล่ะ
ครับ ครับครับ
นะครับก็เลยเอาตรงนี้ก่อนเป็นรูปหัวใจ
อ่า คือตรงนี้จะเป็นอหย่างล่ะจุดร่วมน้ำมันบ่ครับจุดที่สูงที่สุดจุดนี้
นะครับ ครับ จุดตรงนี้คือจุดที่สูงที่สุดเอาน้ำจาก
อืม
บ่อตรงนั้นนะครับขึ้นมาด้วยพลังแสงอาทิตย์แล้วเราก็สิปล่อยน้ำลงหลุมนมคกลง
ครับ อืมอืมอืม อืม
แปลงนา
ครับ
ลงคลองใส่ไก่
เออที่เราเฮ็ดเป็นหลุมเป็นขั้นบันไดลงไปนี่เนาะ
ครับ ครับอันนี้เป็นหน้าขั้นบันไดครับ
ครับครับ
น้ำมันก็สิวนบริหารจัดการน้ำอาจารย์ครับ
อืม
มันแบบว่าเมื่อน้ำมันขึ้นมานี่แล้วมันก็จะไหลวนมันก็ตกลงไปในบ่อคือเก่านะครับ
ครับ ครับเดี๋ยวผมเบิ่งกล้องก็มันก็ไปเป็นทรงนั้นล่ะบัดทีนี้
<laughs> เออ เนี่ย
เออ ไปทรงใดล่ะเอา
<laughs>
เอาว้ายขึ้นมาเถอะแม่
อ๋อ
เดี๋ยว
เออ
stop stop เริ่มไหมเริ่มไหมโอเค
ครับ เออ
อ่ะขัดข้องทางเทคนิคนิดหน่อยครับท่านผู้ชมครับ
อืม <laughs> อันนี้
เออ
ยังบันทึกต่ออยู่บ่เนี่ย
เอาบันทึกต่อแล้วครับบัดที่นี่
อ๋อ นึกว่าจะตัดไปเลย
ว่าเฮาสิปลูกหยังแหน่ครับแต่ละขั้นแต่ละตอนตรงนี้
ปลูก ก็คิดว่าจะปลูกไม้หาระดับ
อืม
ตามที่ศาสตร์ของเพิ่นนะครับมีไม้สูงไม้กลางไม้เตี้ยไม้เลียดินนะเป็นหลุมพอเพียง
ครับ ครับ
โดยมีกล้วยเป็นพืชพี่เลี้ยง
อืม
นะครับหน้าแล้งอาจจะ
อืมอืม
มันแห้งแล้งหลายก็สามารถที่จะดูดดึงน้ำได้นะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ ไม้สูงอย่างจะเป็นเน้นในเรื่องของพวกไม้ยืนต้นไม้ยางนาไม้ประดู่ไม้มะค่า ไม้อะไรที่มันอายุยืนนะครับอายุ
หม้องใดครับหม้องเฮาสิปลูกไม้แต่ละระดับเนี่ยเพราะว่าเบิ่นลูกส้มมันเป็นอิหยัง
อ๋อครับ อ่า
ปลูกนำคันจั่งซี้บ่
จะปลูกรอบ จะปลูกรอบคันนะครับเขาเอิ้นคันแท่หน้าทองคำ
ครับ อื
นะครับผมจะปลูกตรงนั้นใหญ่ได้อาจารย์
ม ครับ
คันแท่หน้านี่บักใหญ่เลยนะครับก็จะปลูกตรง
อ๋อ
บริเวณคันแท่หน้านำ
ครับ
แล้วก็ มอง ตรงนั้นนะครับน้องเขามาขอ มาเฮ็ดมันแต่มันยังบ่เอาออกเทื่อก็
ครับ อื
ยั
มครับ
ง ต้องการมันอยู่ก็เลยว่าจะเฮ็ดเป็นโคก
ครับ ครับ
นะครับในส่วนหนึ่งเฮ็ดเป็นโคกก็จะปลูกไม้
อื
ยืนต้น
ม
นะครับ พวกกล้วยพวกไม้ที่เราสามารถที่จะต้องเอาประโยชน์ด่วนๆ
อืม
นะครับ ก็สามารถกินได้เลยเนี่ยก็คือบ่ต้องไปรอให้มันถึงขั้น
ครับ อืมๆ
15 ปี20 ปีคือไม้ยืนต้น
เออ
ตัวนั้นก็คือผลพลอยได้ต่อไป
ๆอ๋อครับครับครับ
นะครับ อืม
มาเดี๋ยวเราย่างไปนำเนาะ
ครับ ครับ
ตากล้องย่างตามมาเนี่ยถ่ายทางหลังนี่ก็ได้
อืม ครับ อืม
<laughs> หลายๆมุม
<laughs> ครับ
<laughs> ครับเนาะ
เออ เขา
ตากล้องก็คืออาจารย์แก้วนะครับ
ครับ น้ำนี่สิลงมาจากเขานี่น้ำมันแห้งได้อาจารย์
เออ มา ครับ
น้ำหลายครับ
เขามันก็บ่สูงเนี่ยแต่มันมีน้ำหลายแม่นบ่
เอ่อ บนสันเขามันจะเป็นที่ราบแล้วมันจะมีน้ำ
อ๋อครับครับ
มันเป็นพื้นที่รับน้ำแล้วมันจะไหลลงมาตรงนี้เลย
ไหลลงมานี่
ครับไหลลงมานี่
ไหลมานี่เข้ามา
ตรงนั้นตรงคูใหญ่ๆนะอาจารย์ผมขุดบ่อรับน้ำไว้อีกเด้
อืม
ผม
อ๋อ
ขุดลงแล้วก็มาปั่นเป็นคันบักใหญ่รถแล่นได้เลยนั่น
ครับ
นะครับก็ใส่ท่อไว้เป็นแปลงนา
อื
นะครับ
มแล้วมันก็สิไหลลงมาแล้วก็มาเก็บไว้ไอ้
ครับ เก็บไว้
สระน้ำที่อยู่ต่ำสุดนี่
ครับ
เห็นว่าสระน้ำตัวนี้ลึกเท่าใดก็
เก็บ ลึก มันมีส่วนที่ลึกที่สุดก็คือ7ประมาณ7 เมตรครับ
ประมาณ7 เมตร
ครับ
โอ้โหจากผิวน้ำที่เราเห็นอยู่นี่มันแม่นบ่
ครับ
7 เมตรนี่กะว่าใช้น้ำกุ้มปีบ่ครับ
ครับลงไป ตอนนี้ผมคิดว่าถ้าหากว่า ผันน้ำขึ้นมานะครับดันน้ำขึ้นมาไว้เก็บไว้น้ำนี่แน่
อืม อืม เออ
แล้วก็ตรงนั้นมันก็สิว่างเนาะมันก็สิสามารถรับน้ำได้อีกก็คิดว่าน่าจะหมุนเวียนได้นะครับ
ครับ อื
ลองเบิ่ง
ม
แล้วก็คิดว่าในส่วนเลขเก้า เนินตรงนั้นนะครับก็สิซอยได้อีกระดับหนึ่ง
อืม ครับ
แล้วเฮ็ดนาอาจจะใส่น้ำหลายมันอาจจะ
ถ้าบ่พอเราอาจสิเจาะบาดาลก็ได้เด้เนาะแม่นบ่
บ่ถึง ครับแต่ในส่วนนั้นก็อาจจะลอ
<laughs> เจาะบาดาลเพิ่ม ลองเบิ่งก่อนเนาะ
งคิดต่อ
เออถ้าน้ำมันพอเราก็บริหาร
ครับ
ได้นะครับเนาะ
ครับ ก็คิดว่า
อืม
ตอนขุดเนี่ย7 เมตรเนี่ยมัน น้ำมันออกบ่อแล้วเด้อาจารย์
อ๋อครับ
น้ำมันออกนิดหน่อยแต่ว่าเขา คิดว่า
อาจจะเจอตาน้ำเลยเนาะ
ครับ น้ำทั้งเขาแล้วมันตรงนั้นอาจารย์
อืม ครับ
ตรงล้อริมเขา
ครับ
ตรงล้อริมเขาอันเลื่อยอันคู่ใหญ่ๆนี่ไป
อืมอืม
ผมขุดดักน้ำไว้แล้ว ก็เป็นบ่ออีกบ่อหนึ่งคือกัน
อืม ก็อ่ะย่างไปเบิ่ง
นะครับ ไปเบิ่งเนาะ เดี๋ยวตรงนี้มันจะเป็น
<laughs> ย่างบ่ให้ตากล้องได้ย่างนำก้นมาถ่ายเอาซื่อๆล่ะ
ครับ เดี๋ยวพาอาจารย์ย่างไปเบิ่งครับ
โอ้สวยงามมากเลยครับเนี่ย
ครับ
เป็นอะไรที่โอ้โหสวยงามมากเนาะ
<laughs> ก็
ต้องวางแผนปลูกต้นนี้ยังหมองใดหมองใดอะไรทำไมนะครับเนาะ
ครับ ครับต้องขอบคุณท่านผู้การเนาะที่เพิ่นได้มาจุด
มุมนี้สวยมากเลยเนี่ยฮะ
ครับ ครับ
มีชะง่อนหินนั่งชมวิวพร้อมเนี่ยโอ้โห
ครับเขายกหินมาให้ได้
<laughs> โอ้ได้หินมาพร้อมนะครับเนาะ
บอก ครับ
นะมีเถียงนาเรียบร้อยแล้ว
เถียงนาตรงนั้น
<laughs>
อันคุณแม่บ้านเพิ่นว่าอย่าไปลื้อเด้อว่าซั่น
เออ
ที่จริงว่าสิลื้อเราเอาดินตรงนั้นไว้จะถ
ครับ อ๋อ
มปรับให้มันได้อย่าไปลื้อจงไว้เป็นอนุสรณ์นะว่าซั่น
เอาละมองพักเข้าสิเฮ็ดหมองใดบัดที่นี่ครับ
ตรงนี้ครับอันนี้ขุดห้องน้ำไว้แล้วเนี่ย
ทั้งเทิงเลยบ่ นี่โอ้จุดนี้เลย
ครับ ครับ
เนี่ยโอ้โหจุดชมวิวเลยครับเนี่ย
ครับ เฮ็ดห้องน้ำไว้แล้วแล้วก็
นี่สวยงามมากเลย
<laughs> ที่ มองนี่ก็สิเฮ็ดบันไดลงไปชั้นล่าง
<laughs> ครับ
ครับ ก็คิดว่า
โอ้
น้ำน่าจะพอบ่พอก็ต้องแก้ปัญหาอีก
ครับบ้านมีแบบเราไปครับบ้าน
ยังเลยครับ
ติ
อาจารย์มีแบบงามบ่
สิเฮ็ดแบบใดบ้านเฮ็ดแบบบ้านดินนี่เฮ็ดแบบบ้านไม้หรือบ้านปูนหรือแบบจังไดครับ
อ๋อ ว่าสิเฮ็ดแบบ
คิดว่า
ธรรมชาติใส่ไม้นี่แหละใส่ไม้ใส่ง่ายๆไม้ไผ่ไม้หยังไปซั่นไม้แบบง่ายๆ
ติ บ่ครับ อ๋อติ ห้อง <laughs> บ่ส้วมก็เฮ็ดไว้เรียบร้อยแล้ว
อันนั้นเฮ็ดไว้ก่อน ครับพอดีช่วงรถเขามาขุดก็เลยให้เขาขุดให้
อืม ครับ
นะครับ น้ำมันจะลงตรงหันเนาะอาจารย์เนาะ
อืม
น้ำลงตรงหันลงหลุมหลุมโคกแล้วมันก็สิผันมาตามไร่นานี่แหละ
ครับ ครับ
เพราะว่าระดับทั้งพุ่นมันสิสูงกว่าไหลมาเรื่อยๆ
อืม
ในส่วนหนึ่งในส่วนหนึ่งผมจะเฮ็ดคลองใส่ไก่น้อย
อืม
เพื่อที่ให้มันเลี้ยงต้นไม้
ครับ
นะครับมันก็สุดท้ายมันก็สิไปลงนี่ลงหลุมหลุมโคกอาจารย์ย่างไปทั้งนี้บึด
ไป
ครับ
เห็นเนี่ยอย่างต้นยางนาสิครับปลูกลงแล้วนี่แม่นว่าต้นยางนา
ไอ้บักม่วงครับ
เอาบักม่วง
บักม่วงบ้านเท่านี้แหละ
เออ
ผม
ครับตอนนี้ก็เอาเฟี้ยงคุ้ม
<laughs>
เตรียมเฟี้ยงมาแล้วนะครับตอนนี้เฮ็ดหน้าแล้วเด้อตอนนี้
เฮ็ดนาเพื่อที่สิห่มดินไว้ให้ <laughs> ครับ น้ำมันสิ นี่บักม่วงบ้านเฮานี่แหละแต่ว่าสิต่อยอดต่อหยังเอา
พันธุ์นี่ยังอะครับ
บักม่วงน้อยธรรมดาเนี่ยครับ
บักม่วงหน่อย
นี่ ผมปลูกไว้ นี่น้ำมัน
อืม
พอน้ำสุดท้ายน้ำมันก็สิมานี่เนาะ
ครับ
น้ำอันนี้ก็สิเจาะตรงนี้ พอให้มันน้ำลงหลุมโคกนี่มันก็สิลอดมานี่
อืมอืมอืม อืม อืม
ครับ
นี่ทางน้ำ
ครับ
ระบายทั้งไปทั้งพี่อีก
พอมานี่
<coughs>
ผมก็จะเอาหินมาเลี้ยงเฮ็ดฝายชะลอน้ำ
ครับ
ฝายชะลอน้ำฝายดักตะกอนไป
อืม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 
ตรงนั้นก็สิหลุมขนมครกไปลงไปสุดท้ายก็
อืมอืม
อองหุ่น สุดท้ายแท้ๆ
ครับ
ถ้าน้ำมันไปมันก็สิไปให้หน้านั่นแหละ
ครับ
ให้หน้านั่นก็ไปลงหนองคือเก่า
อืม
เราพลังแสงอาทิตย์ก็สิดึงขึ้นมา <laughs> มันก็สิหมุนกับ
เออสิใส่โซลาร์เซลล์เนาะ ใส่แผงโซลาร์เซลล์ดึงน้ำให้มันหมุนเวียนพอแดดมาปั๊บมันก็สูบขึ้นเลย
สิใส่ ครับ
จังซั่นบ่ครับ <laughs> สูบแล้วมันก็สิไหล
ครับก็คิดว่า
วน
ให้มัน เก็บน้ำนี่สิเก็บไว้ทั้งหนองข้างบนแล้วหนองข้างล่างแล้วก็น้ำคลองใส่ไก่
ครับ
นะครับ
อื ม
ถ้าหากว่าเป็นไปได้แท้ๆเนี่ยถ้ามันบ่พออีหลีเนี่ยอาจจะพิจารณาว่าเก็บน้ำบน คันนาเนี่ยครับ
ครับครับ
มันให้นาน้ำ
ตรงนี้ไฟฟ้าเขายังมาบ่ถึงเนาะ
โอ้บ่ครับ
อืมต้องใส่โซลาร์เซลล์
น่าจะอีกโดนอยู่ <laughs> ใส่โซลาร์เซลล์ครับ
<laughs> โอเคโอเคตากล้องครับคนนี้ตากล้อง
ครับ อันนี้
<laughs> อาจารย์แก้วครับลาออกจากราชการแล้ว <laughs> สบายแล้วมันว่าครับอาจารย์
นะ
<laughs>
ครับ
เอาทั้งภารกิจทั้งดูแลคุณแม่เราทั้งนี้ไผสิดูแลเนี่ย <laughs> บวชติ
ผมอยู่ผู้เดียวได้ปีกว่าแล้วได้อาจารย์
<laughs> เอาติ
ครับผมอยู่ผู้เดียวได้ปีกว่าแล้วเพิ่นนั่นเพิ่นก็ไปแสวงบุญ
โอ้
ไปอยู่น้ำแม่ไป
ครับ
ไปศึกษาสังคมสาธารณโภคีค่ะ
อ๋อ
ครับผมก็เฮ็ดอยู่นี่แหล้ว
นี่แหละ
ก็เพิ่งปีนี้แหละว่าสิลุย
ครับเดี๋ยวค่อยติดตามผลงานกันต่อไปนะครับเนาะเห็นรูปเห็นร่องรอยแล้วตำรวจมาเฮ็ดเป็นเกษตรกรเดี๋ยวหลังเกษียณก็ได้เป็นเกษตรกรเต็มตัวแล้ว
ครับผม <laughs> จักสิอยู่ฮอดพุ่นบ่มันก็ถ้าจั่งใดก็
เอาติ
เอา
โอ้อาจจะบ่อยู่ฮอดเกษียณดอกว่าติ
แต่ว่าก็บ่แน่คือกันเพราะว่า
ครับ
มัน <laughs> ยังมีอิหยังผูกพันกันอยู่ ครับ
โอเคโอเค
ครับก็
มื้อนี้ขอบคุณมากๆครับผู้หมวดครับ
ครับผมก็ขอบคุณหลายๆครับ
แล้วจังใด ถ้าอีกจักระยะหนึ่งสิได้มาติดตาม
เออครับผมครับ
<laughs> ผลงานรายงานข่าวให้ท่านผู้ชมทราบต่อไปนะครับ
ครับ
ว่าตำรวจมาเป็นเกษตรกรนี่สิเป็นจังใดต่อไป
ยินดียินดียินดีครับ <laughs> ว่าเขาเจ้าสิหัวขวัญโอ้ยบ่เคยเฮ็ด
นายพาเป็นตำรวจ
บ่เคยเฮ็ด
เออ
ผีบ้าว่าสิว่า
<laughs>
<laughs> เฮ็ด
ครับตำรวจยุคใหม่ครับ <laughs> ตำรวจพัฒนา <laughs> โอเคขอบคุณมากครับผมเจริญธรรมครับ
อืม ครับ ครับผมครับครับผมครับครับ
ครับเจริญธรรมครับอาจารย์แก้ว